ก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่ากลายเป็นข่าวช็อกวงการกีฬาโลกเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีหลักฐานทางการแพทย์ชุดใหม่ออกมายืนยันนะคะว่าอิมานเคลิฟค่ะหลายๆคนอาจจะได้มีการติดตามข่าวนะคะคือมีข่าวออกมาบอกว่านักชกชาวแอลจีเรียคนนี้เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะในรุ่นเวลเตอร์เวทนะคะแท้จริงแล้วเนี่ยเธอเป็นเพศชายก็มีเอกสารออกมายืนยันนะคะนอกจากนี้ค่ะผลตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ยังมีการระบุชัดเจนอีกนะคะว่ามีการตรวจพบถุงอัณฑะอยู่ภายในร่างกายของเธอด้วยรวมถึงตัวเธอเองเนี่ยมีอวัยวะเพศขนาดเล็กค่ะแล้วก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเธอไม่มีมดลูกเหมือนกับเพศหญิงค่ะแม้ว่ารายงานทางการแพทย์จะยังไม่ได้รับการยืนยันขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็สร้างแรงกดดันให้กับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันโดยทางด้านของบีจันแจ่มค่ะเธอเองเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นคู่ชกนะคะที่มีการชิงเหรียญทองกันในตอนนั้นบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งค่ะเป็นนักมวยหญิงไทยนะคะเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการขึ้นสังเวียนไปเจอกับอิมานเคลิฟในรอบรองนะคะก่อนที่จะแพ้มาแบบขาดลอยนั่นแหละค่ะเธอออกมาเปิดใจเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเธอเองก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอบตกใจนะหลังจากที่ได้รู้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักชกไอจีเรียเป็นแบบนี้นะคะเหมือนว่ามีผลตรวจออกมาเป็นแบบนี้ตอนแรกเนี่ยบีจันแจ่มก็บอกว่าตอนแรกคือแอบคิดเฉยๆนะว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขามีฮอร์โมนสูงกว่าเพศหญิงแค่นั้นอะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าเพศหญิงมันก็มีบ้างที่แบบว่าฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าแต่พอมารู้ข่าวเห็นว่าเขาเนี่ยมีอวัยวะเพศขนาดเล็กของผู้ชายเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าตกใจมากเหมือนกันเธอบอกว่าในช่วงที่ชกกันในโอลิมปิกเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือเขาเนี่ยแข็งแรงมากแข็งแรงกว่าคู่ชกผู้หญิงรายอื่นๆเยอะเลยหมัดหนักมากจริงๆคือถ้าเทียบน้ำหนักมันคงหนักเหมือนหมัดผู้ชายเลยค่ะแถมในการชกเนี่ยเราเป็นฝ่ายต่อยเขาแต่ปรากฏว่าเราต่อยเขาแต่เรานี่แหละเป็นฝ่ายกระเด็นออกมาซะเองแถมเมื่อถูกถามว่าเอาแล้วแบบนี้อยากจะแก้มือกับอิมานเคลิฟนักชกเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อีกไหมแบบนี้ค่ะพอรู้แบบนี้นะคะทางด้านของบีจันแจ่มเนี่ยก็ตอบสั้นๆเลยค่ะบอกว่าไม่ดีกว่าค่ะแน่นอนว่าสำหรับจันแจ่มสุวรรณเพ็งนะคะแล้วก็ ทีมมวยเสื้อกล้ามไทยเนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีการฝึกซ้อมฝึกฝนอย่างหนักค่ะเพื่อที่จะมีการเตรียมตัวเดินทางไปเข้าร่วมในการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจอร์แดนนะคะในช่วงปลายพฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ